สำหรับประเด็นข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้หลาย ๆ คนอยากจะรู้แน่นอนสำหรับผู้ชาย เพราะว่าคุณไม่มีทางรู้ได้แน่นอนว่าผู้หญิงของคุณนั้นเสร็จจริงหรือไม่เพราะอาจจะหลาย ๆ คนอาจจะโดนหลอกมา แฟนตบตา แฟนเล่นละครเพราะเนื่องจากคุณเหนื่อยนานเหลือเกินเมื่อไหร่จะเสร็จ หรือบางทีอยากจะเอาใจแฟนอะไรอย่างนี้ มากมายก่ายกองค่ะ หลายเหตุผลที่ทำให้เธอไม่เสร็จแต่เธอนั้นโกหกคุณ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้หญิงแกล้งเสร็จนี่เลย อันดับแรกถ้าผู้หญิงเขาเสร็จจริงๆเนี่ยนะคะข้อหนึ่งสังเกตได้ง่ายๆ เธอจะมีอาการเกร็งจริง ๆ ซึ่งอาการเกร็งมันจะเกร็งแบบว่าเกร็งจากภายในตั้งแต่ 1 มดลูกกระตุก หรือว่าแถวบ้านเราเรียกแบบว่ารสๆหน่อยก็คือ จิ๋มตอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปลาตอดเบ็ดอะไรอย่างงี้มีการ ต่อของมันแต่ว่าสังเกตว่าถ้าผู้หญิงที่แบบว่าแกล้งที่จะขมิบเพื่อให้รู้สึกว่าเอ้ยฉันเสร็จแล้วนะมันจะเป็นการเกร็งกระดูกเชิงกรานที่ตูดมากกว่า แทนที่มันจะเป็นการตอดแบบอัตโนมัติข้างในของมัน เพราะว่าตัวคำว่ามดลูกตอดโดยอัตโนมัติกับการเกร็งเนี่ยมันจะสังเกตได้ง่าย คุณต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอาการเกร็งของผู้หญิงนี่นะคะ นอกจากที่มดลูกของเราในระหว่างนั้นเนี่ยมันจะทำการกระตุกหรือว่าทำการตอดอวัยวะเพศของผู้ชายไปแล้ว เขาจะรู้สึกว่าเกร็งบางคนเกร็งแบบ เกร็งแล้วเขาจะขยุ่มคุณไปด้วย แล้วอีกบางคนเกร็งแล้วก็อย่าห้ามไม่ให้คุณเคลื่อนไหวเลย เพราะว่าเธอกำลังจะฟินแล้ว เธอกำลังจะฟินแล้วให้อยู่นิ่งๆเลยอะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะที่จะสังเกตได้ง่ายสำหรับข้อสังเกตต่อไปนั่นก็คือการออกอาการท่าทางของผู้หญิงหลาย ๆ คนค่ะ ซึ่งการท่าทางนี้ก็จะช่วยสังเกตได้แค่ 70%นะ เพราะบางคนนี่แบบว่าเรียน acting มา อย่างเซ็กซ์กัดจังนี่เรียนมาเป็นรถค่ะเสร็จไม่เสร็จนี่อ้าวโอ้ใกล้แล้วค่ะ คือแบบว่าสามารถทำให้ผู้ชายเสร็จได้โดยที่เราแบบว่าเฟกมาก ซึ่งการเกร็งของเธอจริง ๆ นั้นส่วนใหญ่ที่ถ้าเกิดว่าออกมาจากแบบว่า inner จริง ๆ ผู้หญิงจะมีการอาจจะบางทีเผลอ จิกของคุณหรือบางทีบางคนจะชอบให้ขยุ่มหน้าอกแรงๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีความรู้สึกว่าเจ็บเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเธอจะไม่รู้สึกเจ็บ เธอจะรู้สึกเสียว การขยุ่มผ้าห่มการขยุ่มหน้าอกตัวเองหรือต้องการให้ผู้ชายนี่นะคะ จิกรัดคลึงหรือว่าจิกหัวนั่นนู่นนี่ก็จะเป็นอาการที่จะทำให้ผู้หญิงกำลังจะเสร็จได้ แล้วก็ข้อที่ 3 ค่ะ อันนี้สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หญิงจะต้องมีน้ำออกมาเหมือนผู้ชาย แต่ว่าน้ำของผู้หญิงอาจจะไม่สีข้นขาวแล้วก็สังเกตแล้วก็อาจจะแบบเวลาเสร็จเธอไม่ต้องแบบอ๋อจะเสร็จแล้วต้องรีบถอดออกมาแล้วจับพุ่งออกมาเหมือนผู้ชายมันไม่ต้องขนาดนั้น เธอสามารถปล่อยแล้วก็หลั่งน้ำของเธอได้เลย ซึ่งน้ำของเธอมีสีใสๆซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับสารน้ำหล่อลื่นของผู้หญิงสังเกตได้ก็คือบางคนอาจจะมีน้อยมีมากแต่ยังไงก็ต้องมีค่ะให้ตายยังไงก็ต้องมี อันนี้จะสังเกตได้ง่ายมาก และแต่ว่าผู้หญิงบางคนมีความพยายามมาก เวลาที่แฟนกำลังหลับตา ใกล้หรือยังคะแล้วตัวเองก็บอกว่าใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วก็ถ่มน้ำลายใส่มือตัวเองแล้วมาจับตรงนี้อ๋อเสร็จแล้วค่ะมีน้ำ <laughs> อันนี้ก็ต้องซวยไปนะคะอันนี้เป็นข้อสังเกตข้อที่3ยังไงก็ต้องมีค่ะมีมากมีน้อยผู้หญิงจะต้องมีน้ำเวลาที่เธอเสร็จค่ะ ประเด็นต่อไปค่ะเรามาพูดถึงเรื่องของปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงไม่เสร็จผู้หญิงไม่ถึงส่วนชั้น7นี่วันนี้เราจะมาพูด3ปัจจัยด้วยกันหลักๆเลยนั่นก็คือการสื่อสารไม่มีการสื่อสารที่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีการสื่อสารที่เข้าใจซึ่งกันและกันบางทีผู้หญิงอาจจะอายที่จะบอกที่รักตอนนั้นแหละค่ะที่ชอบเสียวตรงนั้นที่รักเลียให้หน่อยอ๋อที่รักใกล้แล้วตรงนั้นแหละตรงนั้นเลยก็จะไม่กล้าพูดก็จะเงียบไปเงียบไปอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนี้หรือผู้ชายบางทีก็แบบว่าเห็นแก่ตัวไงก็จะแบบว่าไม่ถามคุณสักแต่อยากจะเสียวอยากจะเสร็จก็พออะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะการสื่อสารเพราะว่าถ้าเกิดเรามีการที่แบบพูดคุยกันถามกันในระหว่างที่มีเซ็กว่าที่รักชอบไหมท่านี้ชอบไหมชอบยังไงมันจะทำให้เรารู้จักวิธีการแล้วก็จะพยายามช่วยที่ทำให้อีกฝ่ายสำเร็จได้เพราะฉะนั้นควรจะคุยกันมากกว่าไม่ต้องมานั่งคุยกันไม่ใช่แบบถึงขั้นว่าจะต้องมาซีเรียสมาก่อนจะเอากันมานั่งคุยกันมึงชอบท่าไหนชอบอะไรยังไงไม่แล้วก็ใช้การเล้าลมไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ใช้การถามแบบทำให้ฝ่ายหญิงไม่อายก็แบบว่าจูบไปเลยอ๋อชอบไหมที่รักแบบนี้ชอบไหมตรงนี้ใช่ไหมที่รักแบบนี้ดีกว่าแฟนเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าอายเหมือนกับว่าโดนถามแบบตรงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณอายคุณก็จะแบบ อะไรอย่างนี้ถ้าตรงไหนที่มันถูกแล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบว่า ลูบไล้ไปถูกจุดของคุณคุณก็แบบว่าแค่จะเพิ่มคลางเพิ่มขึ้นเสียงแบบ บอกให้เขารู้เป็นในๆว่าเสียวมากแหละตรงนี้แต่ถ้าเขาจับตรงไหนแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โดนคุณก็อาจจะเงียบๆก็ได้ตรงนี้ก็คือผู้ชายก็ต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะจ๊ะส่วนประเด็นข้อที่2ปัจจัยที่2ที่ทำให้ผู้หญิงไม่เสร็จก็จะเป็นที่ตัวผู้หญิงด้วยแหละเพราะว่าผู้หญิงก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่กว่าจะร้อนได้กว่าจะจุดให้ตัวเองมีอารมณ์ได้นี่ก็ยากเหมือนกันผู้หญิงบางคนเสร็จยากมากเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเสร็จมาก่อนไม่รู้ว่าตัวเองชอบตรงไหนเสียวตรงไหนแล้วก็บวกกับอาจจะตายด้านไหมอะไรอย่างนี้บางคนใช้ sex toy มากจนเกินไป <laughs> จนแบบว่าพอเจอเนื้อหนังเข้าไปก็แบบว่าตายด้านแล้วแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะวิธีการแก้ไขนอกจากว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าจะช่วยแฟนยังไงในการบิ้วแล้วนี่นะคะ sex toy เป็นทางเลือกสุดท้ายที่ดีมากค่ะและที่สำคัญค่ะนอกจาก sex toy แล้วต้องติดตามค่ะท้ายรายการเรามีข้อมาแนะนำว่าจะทำยังไงให้ผู้หญิงเสร็จค่ะสำหรับปัจจัยสุดท้ายก็ปัจจัยที่3อันนี้อารมณ์เสียมากดิฉันเกลียดเข้าไส้เลยประเด็นนี้นั่นคือผู้ชายพวกผู้ชายเห็นแก่ตัวไม่มี foreplay หรือไม่รู้จักบิ้วอารมณ์ให้ผู้หญิงคือแบบว่าอยากจะเอาก็เอาเลยคือแบบว่าไม่ได้เห็นไม่ได้แบบว่าอยากจะช่วยสร้างอารมณ์ให้ผู้หญิงอันนี้ก็คือเป็น อะไรที่แก้ยากมากนะผู้ชายพวกนี้คือติดนิสัยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ค่อนข้างจะเสร็จยากอยู่แล้วแล้วยิ่งคุณไม่มีการเล้าโลมเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำคร่ำเรียกยางของเธอออกมาแล้วมันก็จะทำให้ผู้หญิงนี้เสร็จยากอ่ะปัจจัยนี้ผู้ชายก็ต้องมาดูแลตัวเองนะก็ต้องมาช่วยตัวเองบ้างว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยรู้จักบิวอารมณ์แล้วก็ยืดระยะเวลาของความสุขของตัวเองได้นานมากขึ้นซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองหาตัวช่วยนะคะคุณผู้ชมค่ะหลายๆก็แบบบางทีก็ไปซื้อยาเป็นยาเลยนะพวกยาโดบไวอากรามาใช้บ้างแหละบางคนก็ใช้วิธีการปั๊มหำตัวเอง <laughs> บ้างแหละมากบางคนก็ใช้ sex toy คือหลายๆอย่างซึ่ง whatever แล้วแต่บางคนเนี่ยเขาจะเลือกใช้ของเขาไปแต่ว่าวันนี้เซ็กซ์กะจังมีเคล็ดลับแล้วก็มีวิธีที่ถูกต้องมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชายที่ไม่ค่อยได้เรื่องเกี่ยวกับที่จะช่วยให้แฟนของตัวเองไปถึงส่วนชั้น7ได้ติดตามค่ะเอาละค่ะสำหรับปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่เซ็กซ์กะจังเพิ่งพูดมานี่ค่ะสามารถขจัดไปได้แก้ปัญหานั้นได้ตัวนี้ตัวเดียวค่ะสำหรับสปอนเซอร์ของเรานั่นคือฟาโซลานั่นเองค่ะฟาโซลาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายค่ะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้นี่ไม่ใช่ไวอาก้านะจ๊ะที่รักขอบอกเพราะว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรล้วนๆเสริมสมรรถภาพทางเพศได้แล้วก็ดูแลสุขภาพไปในตัวเลยเพราะว่าตัวนี้นอกจากจะช่วยบำรุงร่างกายบำรุงตับไตแล้วก็ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีแล้วนี่นะคะหลายๆคนเนี่ยบอกว่าฉันยังไม่ได้แก่ฉันยังไม่ใช่แบบว่าคนแก่ฉันยังมี พละกำลังอยู่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเราสามารถรับประทานได้ตั้งแต่วัยรุ่นนักศึกษาไปจนถึงคนแก่เลยทีเดียวเชียวเพราะตัวนี้มันเน้นบำรุงสุขภาพสำหรับคนที่อยากจะรับประทานเพื่อเอาสุขภาพนี่นะคะแนะนำว่าให้รับประทานเพียงครึ่งเม็ดเว้นวันตัวนี้ก็จะทำให้คุณนี้นะคะรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าเลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นยิ่งทานไปเรื่อยๆยิ่งจะทำให้ร่างกายแข็งแรงและคนที่ออกกำลังกายเสริมไปด้วยนี่จะทำให้รู้สึกว่ามีพละกำลังมากขึ้นกว่าคนปกติลงสนามล่ะตัวนี้สามารถรับประทานได้เหมือนกันค่ะครึ่งเม็ดก่อนที่คุณจะมีอะไรกับแฟนนี่นะคะแนะนำว่าให้รับประทานก่อนที่คุณจะลงสนาม30หรือ45นาทีรับรองได้ว่าจะยืดระยะเวลาของความสุขของคุณได้มากขึ้น2จะทำให้คุณสามารถเบิ้ลรอบได้มากขึ้น3จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีจินตนาการมี feel อะคนเราเวลามันแบบว่ามีอะไรไปกระตุ้นแล้วมันจะทำให้สร้างจินตนาการแล้วก็มี feel ที่อยากจะแบบว่า ทำอะไรกับแฟนได้มากขึ้นนะเวลานั้นมากขึ้นค่ะก็ ขอแนะนำฟาโซลาของเราค่ะสำหรับอาหารเสริมสำหรับท่านชายค่ะ เอาละค่ะสำหรับรายการ Blackmail Woman หักหลังผู้หญิงของเราวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับ topic หน้านั้นจะเป็นเรื่องลีลาท่าเด็ดหรือว่าเคล็ดลับอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงต้องติดตามให้ได้ค่ะรับรองว่าเสียวสุดยอดแล้วก็เซ็กซี่แน่นอน by เซ็กสกาจังค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ